สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเมื่อนี้แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางต่องวดลาวพัฒนา งวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ งวดวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะแนวทางของปู่ให้ ห้าสี่ เข้าตรงๆเนาะค่ะงวดนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อเนาะค่ะว่าปู่จะเดินทางให้ตัวใดเนาะค่ะเข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
กราบนมัสการครับปู
เออเจริญพรเจริญพร
ค่ะกรารนมัสการเจ้าค่ะ
หนาวปะปู
ก็เรายกเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ น่วมอยู่วัดนี่ละถ้ายกคนสืบผ้าห่มมาให้พระ
ครับ
คนละผืนคนละผืนโตโต้มันหนาว
<laughs> มันหนาว
<laughs> เออ
อาสาธุบุญน้ำเพลินน้ำปูเนาะ ห้าสี่ปู
เออ
โอ้
ก็ก็มันเขียนได้แต่เก่ามันเขียนได้เลขสี่หาง
ครับ
บัดนี้มันมีหม่องประกบใส่
ครับ
ขันประกบใส่ตัวนั่นน่ะมันไปน้ำกัน ก็ว่าอยู่ สองสามสี่ต้องมาใส่ก็นี่ออกที่สามเนาะ
ครับ ครับปู
เก้าศูนย์หนึ่งก็ไปออกเก้าศูนย์ศูนย์นั่น
ครับ
ก็เลยลัดไว้เลขมันได้สองศูนย์มันได้คือกันได้หาก็หกสองศูนย์มันคือกัน
อืม ครับปู อืม เอานะครับ แตกตึมๆเลยเป็นมาปู
นี่ มันเป็น ศูนย์ หนึ่งเก้าเก้า
สองสอง
สองสอง ตัวดี อืม
ครับ
หากับหกบาทนี่
ครับ
ตัวนี้ก็ หากับหกนะสองสูตร
ได้หากับหก ครับ
บาทที่สูตรนี่บาทนี่
สองสามสี่อ่า
น่ะเห็นไหม
ก็ได้จับใส่สองสามสี่
ก็เลยจับใส่คันเทียคันเทียมาใส่ห้าหก ห้าห้าห้าหกหกห้าหกหกมาถึก
ครับ
เลขมันคือกันเรื่องมาใส่นี้
ครับแต่ว่าปูตัดสามออก
ตัดสามออก
อ่า เหลือสองกับสี่นะปู
เออ คันไปซื้อห้าสามกับมาถึกหกสามกับมาเลยมาเอาใส่
ครับ
เอฟซีว่าปูน่าจะจับสามตัว มาสังเกตเบิ่งเลขนะเบ้าเถอะ
ครับ
เลขอันจังเสียมันเคยออกน้ำกัน
ครับปู
งวดก้อนกับเก้าศูนย์หนึ่งมันก็ออกเก้าศูนย์แต่ว่าหลักร้อยมันมันต้องหาใส่มันถึก
ครับผม
อันนี้คือกันสองสามสี่
ครับ
ก็เลยบ้าเลขสองตัวเนี่ยมันคือคือกันย่ำน้ำมาถือ ก็เลยเอา
ครับ
ห้าสองตัวเนี่ย เอามาใส่นี้ อืม
ครับปู
นั่นแหละสูตรของมัน จะว่ามันได้หลายตัว
ครับ
หลายก็สร้างขอแต่ว่าให้มันถึก
แต่ว่า เอฟ ซี ว่าของปูบ่หลายหรอกครับ
แม่นบ่
หาหกคู่เจ็ดคู่
มัน มันมีเลขหาหาง
เลขเจ็ดหางแปดหาง
อ่าเลขเบิ้ลได้ซื้อดอกอันนั้น
แปดคู่ ครับ เอาเขียนงวดนี้ให้แน่ปู
มานี่มันก็
เอาใบไม้นะปู ครับ เอฟ ซี เพิ่นจังบ่ไล่ตา ล่มพี่น้องล่ม ลาวพัฒนา วิ่งลูดบนล่าง
สี่กับห้า
สี่กับห้า
อ่า
ครับปู พอปูก็ส่งให้เบาเถาตั้งแต่เมื่อคืนพุ่นละครับผมก็เลยบอกปูว่า
สี่ศูนย์
กลับมื้อนี้จะเขามาหา
สี่หนึ่ง
ครับ
ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง
ครับ สี่เก้า
อืมไม่เท่านี้ล่ะ
ครับปู
เบิ้ลบาดนี้วันวัน
วันจันทร์
วันจันทร์สามสาม
ศูนย์เก้าเก้า
เก้าเก้า
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์นี่เลขประจำวันนะเก้าศูนย์สามเลขติดประจำวัน
ครับเลขประจำวัน
ต้องมาตัวหนึ่ง
ครับ งวดนี้คือได้ซีกับหาปูเฮ็ดสูตรให้เบิ่งนะ อ่า อ่าเอาท่านผู้ชม
เจ็ด หกสี่
สาม
สามห้าสี่
ห้าสี่ ครับปู
มาสร้างบ่เป็นเจ็ดสามหก
หกสี่ห้าสี่
สี่ห้าสี่แท้
นะแล้วปู อ่า
เออ
นี่ปูว่าจะได้เข้าทั้งหกสี่ทั้งห้าสี่ท่านผู้ชม
อ่า
อืม สี่บวกสาม
สี่กับห้า
เอาปูอันนี้อันนี้สี่บวกสาม
สี่บวกสาม
ได้เจ็ดบนบอกปูครับ
เป็นเจ็ด เจ็ดต้องไปบวกกับเจ็ด
เจ็ดบวกกับเจ็ด
สี่ได้สี่กับห้า
เจ็ดบวกกับเจ็ดได้สี่กับห้าครับ หกบวกสี่ได้ศูนย์
สี่บวกหก สี่ศูนย์
ครับ
ศูนย์ต้องไปบวกกับ สี่อีกแล้วเว้ย สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดต้องไปบวกกับเจ็ดได้สี่กับห้า
ครับ
หก บวกสี่ เท่ากับศูนย์กับหนึ่ง
หนึ่งครับอ่า เทียบปูก็ได้จับใส่สี่ศูนย์ถูกแล้วปู
หกบวก สี่ เท่ากับศูนย์กับหนึ่ง
ครับถูกแล้วเจ็ดบวกสอง
บานนี้ เก้านั่นได้เห็นมั้ย
ครับ
มันมีศูนย์กับหนึ่งเห็นมั้ย
ครับผม อืมก็เลยอันนี้ศูนย์กับหนึ่งตรงกันอยู่แล้ว
อะไรกับศูนย์กับหนึ่งคือเก่าเนี่ย
อ่าปูก็เลยเอาเก้าเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
อ่า ตัวนี้มันก็ได้
ครับ
หกบวกสี่ก็ได้ศูนย์กับหนึ่ง
ครับกระจับ
มันเลยส่วนตัวนี้ก็ศูนย์กับหนึ่งคือเก่า
ครับผม
ก็เลยจับมาใส่
สี่กับห้า
เอองวดก้อนกับสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้ากับหกสี่บวกหนึ่งเป็นห้าห้าแล้วก็หก
ครับ
อันนี้ก็สี่บวกศูนย์สี่บวกหกได้สิบอ่าศูนย์เป็นหนึ่ง
ครับ
มันก็เลย ตัด
ตัดตัวนี้
สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ศูนย์
ครับ
สี่เก้า
ครับอ่าที่มา
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเก้าอ่านี่ละพ่อรอดดอก
ห้าเก้าโอ้เอา ครับ นี่ครับตัวเน้นเนี่ยปู อ่าตัวเน้น
เด่นเด่นบ่ถือว่าหันเนาะ
เด่นบ่ถือครับปูเด่นหาสองกับหกสองมาหาสี่
อ่า เลขประจำวันมันบ่ไป
ครับ
หนึ่งกับสอง
ครับปู
วัน
วันจันทร์
สิบสองห้า
เป็นหกสิบ
เป็นหกสิบ กำลังวันจันทร์มีสิบห้า
ครับ เอาหาหนึ่งหาหนึ่งคือตัดออกปู
บ่ไปงวดก่อนก็บอกว่ากำลังวันสิบเจ็ดกับว่าไปน้ำกัน
เอาเขียนไว้น้ำในปูหาปูเพิ่นมักได้ปู
อืม มันก็เหลือหน่อยครู สิบสองห้าเป็นหกสิบ ติดหาไว้เด้อติดกำลังวันไว้
ครับ
กำลังวันมันมีสิบห้ามันก็หนึ่งก็มา
สิบหาปูปูเขียนไว้น้ำแน่สิบหาแต่ว่าหาผู้เพิ่นมักหาเพิ่นอยากเอาสิบหา
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
หนึ่งห้านะปู
สี่หนึ่งห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งห้าหนึ่งอ่าครับผม
อ่าอ่า
<laughs> แต่ว่าปูตัดได้อพี่น้องเนี่ย แต่ว่าเขียนไว้หาผู้มัก อืม
นี่ล่ะมันมีเท่านี้
แต่ว่าบ่มานำกันมาปูหาหนึ่งเนี่ย
กำลังวันจันทร์ที่มหาเลย
ครับเอาปูว่าหาหนึ่งบ่มานำกันได้อพี่น้องเด้อวันที่ยี่สิบห้าปู
วันที่ยี่สิบห้า
ครับ
ฮะ
ครับเอา
เลขสามตัวนี่
ครับ
งวดนั้นเก้าศูนย์หนึ่งไปออกอีหยังเก้าศูนย์สามตัว
ให้สามตัวบ่ปูงวดไอ้วันจันทร์นี่มีสามตัวบ่
เก้าศูนย์หนึ่งงวดลำเฮ็ดเบิ่งโยงเก้าศูนย์หนึ่งมันไปออก ได้เก้าได้ศูนย์หนึ่ง มันไปออก เก้าหนึ่งศูนย์ก่อนศูนย์จำไม่ได้ <coughs> สามตัวเนี่ยมันถือยากคืออย่าง
จำอะไรบ่ปู ถึงยากมันบ่ปู ครับ
คันให้สามตัวไปมันยากมันบ่ถือ
ครับเก่าถ้าสองตัวก็ได้ปูครับ
เออเก้าศูนย์หนึ่ง
อ๋อปูกำลัง อันนี้ให้อยู่พี่น้องว่าจะให้สามตัวหรือว่าให้
เอาสองตัวเดียวเราไป
ครับอ่าสองตัว
อ่ะ สามตัวมันถือยาก
ถึงยากปูว่าท่านผู้ชมสองตัวเอาถูกถูกไอ้ตลอดกับพ่อแล้วนะปูเนาะ
อ่า
<laughs> แคปหน้าจอท่านผู้ชมครับลาวพัฒนานะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวิ่งรูดบนล่าง สี่ กับ ห้า นะครับผมจับคู่ให้ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง ปูวาหนึ่งหาหาหนึ่งบ่มานำกันปูตัดได้พี่น้องเด้อบ่มักกับบ่เป็นหยัง
แล้วแต่ เอฟ ซีที่มากกันนะ
อ่า ครับเพราะว่าปูตัดแล้วแต่ว่าปูมักกับบ่เป็นหยังนะครับกับอีกตัวหนึ่งกับ สี่เก้าห้าเก้าท่านผู้ชม กันเบิ้ลปูคือ สามสามเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ เน้นให้ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า เน้นให้สี่คู่ท่านผู้ชม แคปหน้าจอครับผม เอากราบขอบบุญขอบคุณปูนะครับวันจันทร์รวยๆเฮงๆอีกเด้อพี่น้องเด้อนะครับสาธุบุญกับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง นะครับผู้ใดได้โชคได้มาน
เลขมันส้นกัน
นะครับผมเหล็กมันชนกัน ศูนย์กับหนึ่งครับปูเนาะ
มันก่อนมันส้นกันเห็นไหม
ชนกันหากับหก
เอาใส่กันมันก็ถือยากก็แล้วมาใส่นี้
ครับ
หากับหกเอามาใส่นี้
ครับ งวดนี้เลยปู
มันก็เลยเข้าหาสี่
งวดนี้ชนกัน
บานี่ตัวนี้มันส้นได้บานี่
ครับ
เก้าศูนย์หนึ่งนี่ส้นได้บานี่
ครับ
ก็เลยเอาสี่กับหามาใส่ซุมนี้
อ่าเอาท่านผู้ชม เน้นคักๆนี่แหละผม สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า สี่เก้า ห้าหนึ่งนี่ผู้ใดบ่มักตัดออกไปปูว่าถ้าผู้ใดมักเบิ้ล สามสามเก้าเก้าศูนย์ศูนย์กราบขอบคุณขอบคุณปูครับผม
ค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ